เอามาเล่นกันมาเล่นกันเอาไปจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออ เอาจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาไปจุ๊บปุ๊บ <laughs> ทำไม เอาอันนั้นเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบซ้ำรอยไหม <laughs> โอ้โอ้โอ้ เอาไปจุ๊บปุ๊บนั่นนะอันนะ <laughs> จะชวนลูกเล่นเนี่ย เดี๋ยวจระเข้ฟาดหางอีกแล้ว เห็นไหมจริงๆลูกก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่อีแม่นี่น่ะ จะไปทำให้มันมีประเด็นนี่ อีแม่จะทำให้มีประเด็นทำไมลูก ทำไมแม่ อะจุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บจุ๊บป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 ุ๊บ แม่ก็อย่ารุนแรงนะ โอ้โห <laughs> เกิดเหตุการณ์ลุมกันอีกแล้ว <laughs> เอาปู อย่าเบาเบาเบาพี่สากเบา แม่เบาแม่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  แม่มึงนี่มอง โอ้ ขับขานี่ ขาผมพี่ขาผม หางผมแม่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 หาง หางผมแม่แม่หางผม บุญบอกบุญไว้ละ ยายครับช่วยผมด้วยพ่อช่วยผมด้วยพ่อ ผมโดนลุมพ่อช่วยผมด้วย อ้าว โอ้ยไปแล้วดูนะ โดนยงไปแล้ว ภาพเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะทุกคนฉากอยู่ตรงนี้ ช่วยจะเอายังไง เอายังไงยังไงต่อ สวยแอบจอบอยู่หรือเปล่า เอายังไงเอายังไง เอายังไงเอายังไง นาคมา นาคมานาคมา นี่เพื่อนวัดมา เอาไปแล้วเพื่อนวัดไปแล้ว นาคไปกับพระแล้ว โอ้